สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาโชว์เคสที่ถูกเนรมิตเปลี่ยนใบหน้านะคะ จากใบหน้าที่แห้งตอบนะคะ เห็นใบหน้าที่เป็นกระดูกชัดนะคะ เนรมิตด้วยการฉีดฟิลเลอร์ทั่วหน้าแบบ 7 cc จัดเต็มเลยค่ะวันนี้
ใช่ค่ะนี่เคสของคนกลัวเข็มนะบอกไว้ก่อนนะคะแต่ว่าบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ คือจริงๆคนไข้อ่ะเป็นคนไข้ที่ทำจมูกกับคุณหมอกันอยู่แล้ว แล้วก็ทำตาด้วยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นลูกค้าที่ติดใจในฝีมือหมอกันแล้วก็ไว้ใจอยากจะปรับรูปหน้าทั้งหน้าโดยฝีมือหมอกันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าดูจากรูปที่แอดมินถืออยู่เนาะจะเห็นค่อนข้างชัดเลยว่าขมับเนี่ยเว้าชัดมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ใต้ตาเนี่ยมีความโบมีความลึกนะคะแก้มเนี่ยตกลงตามอายุนะคะ
ใช่ค่ะ คือคุณหมอกันเนี่ยก็ทำจมูกได้ยาวระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าคางก็แอบดูสั้นดูถอยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขาดหลายจุดบนใบหน้าเลยค่ะเคสนี้
ที่สำคัญที่เคสนี้กังวลมากๆก็คือแก้มตอบเนาะเพราะว่ารูปหน้าเดิมของคุณพี่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างตัวเล็กเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะ
ใช่
หน้าก็จะดูตอบดูแห้งไปด้วยนะคะตรงแก้มตอบเนี่ยเห็นชัดมากๆเลย
ใช่ค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอายุมากเท่าไหร่ เราต้องย้อนวัยให้ได้มากเท่านั้น
ใช่ค่ะแล้วก็จะโกงอายุไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ตอนนี้นะคะ พี่เกดนะคะ โกงอายุข้ามไปแบบหลายสิบปีเลยนะ เนรมิตด้วยการฉีดฟิลเลอร์ทั่วหน้าแบบที่ไม่ต้องพักฟื้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฉีดปุ๊บสวยปั๊บนะคะกลับบ้านได้เลยเนาะแล้วก็การดูแลตัวเองเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยสำหรับการฉีดฟิลเลอร์นะคะ
ใช่ค่ะ คือที่ ธีรธรคลินิกหรือ YKJ Medical Center เนี่ยบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าเป็น Medical Center แล้ว เป็นศูนย์รวมความงามที่ครบวงจรเลย
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะจำภาพนี้ของพี่เกดไว้ดีๆนะคะ เพราะคนคนนี้จะไม่มีแล้ว นะ
เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าพี่เกด New Version จะเป็นยังไงนะคะ
เป็นยังไง นับถอยหลังเลยค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้ พี่เกดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทักทายแฟนๆหน่อยนะคะ โห คนเข้ามาดูเยอะมาก
อุ้ยหน้าเปลี่ยนเลย
พี่เกดบอกก่อน พี่เกดกลัวเข็มมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลัวเข็มมาก บอกคุณหมอแบบว่า กลัวเข็มจริงๆนะ เห็นเข็มแล้วจะเป็นลม ตั้งแต่เข็มยาชาเข็มแรกละ เห็นแล้วแบบจะเป็นลมเลย แต่ว่าใจสู้จริงๆเลยนะพี่เกดนะคะ เอาจริงฟิลเลอร์เจ็บไหม
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
มันไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเวลาจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ย คุณหมอจะคอยถามว่าเจ็บไหม
ใช่ค่ะ
เนาะ ถามตลอดเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเราเจ็บอย่างนี้ก็คือคุณหมอก็จะฉีดยาชาเพิ่มให้ค่ะ
ใช่ พอเจอยาชาคือชิลเลย
ค่ะ ค่ะชิลค่ะสบายมากค่ะ
สบายเลย วันนี้ก็ถือว่าแบบ เต็มที่เลยนะ หลายเข็ม เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ พี่เกดอ่ะ ซื้อ 5 ซีซีเนาะ โปรโมชั่น
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันยังขาดอยู่ เพราะว่าตรงแก้มยังตอบอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่เกดก็เลยบอกว่าไหนๆขนาดคนกลัวนะไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณหมอหนูเอาแก้มตอบเพิ่ม
จัดเลยค่ะคุณหมอค่ะ
วันนี้หนูจะจัดทีเดียว เนาะนี่แล้วตอนที่ปรับรูปหน้าเนี่ยได้คุยกับคุณหมอเบื้องต้นว่าอยากจะให้แบบ ทำสวยแล้วปังอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะคุณหมอก็มีถามอาชีพมีถามแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นฐานเนาะว่าอยากได้แบบไหนเพราะว่าโง่เฮงเนี่ยแต่ละอาชีพคุณหมอจะฉีดปรับไม่เหมือนกัน
อืมค่ะ
นะคะเป็นยังไงบ้างอธิบายซิเผื่อคนที่แบบกลัวเข็มมากๆเลยแล้วอยากจะฉีดฟิลเลอร์แบบเนี้ยอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะพี่เกด
ไม่ต้องกลัวค่ะ ชิลมากค่ะ
เนาะ ชิล
ชิลค่ะ
นี่คือเขาจัดทั้งโบท็อกซ์และฟิลเลอร์นะ
ใช่ค่ะในทีเดียวเลยนะฉีดฟิลเลอร์7 cc เสร็จนะคะ ฉีดโบท็อกต่อ
ใช่วันนี้ก็
สวยมันต้องสวยให้สุดเนาะ
ใช่ค่ะ
10 กว่าเข็มแล้ววันนี้แต่สู้ตายจริงๆอะไรเป็นสิ่งที่ส่องกระจกเมื่อกี้นี้แล้วทำให้พี่เกดว้าวที่สุดบนใบหน้า
คาง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คางอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปหน้าตรงของพี่เกดนิดนึงคือจริงๆอ่ะตอนเข้าเคสก็รู้สึกว่าพอฉีดคางก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าของพี่เกดละเพราะว่าพี่เกดอ่ะ จมูกยาวแต่คางสั้น ใช่ไหมคะคางจะดูถอยแต่พอคางมาปุ๊บโอ้โห
ค่ะ
หลักอนาโตมีหน้านี่คือแบบปลายจมูกกับคางนี่คือเป๊ะมาก
ใช่ค่ะสัดส่วนรับกันแบบพอดีเลยเนาะนะคะ
ใช่
เดี๋ยวให้พี่เกดหมุนนิดนึงค่ะ45นิดนึง
เอียงให้หนูดูหน่อยทัดผมที่หูให้หนูดูนิดนึงหนูอยากเห็นขมับของพี่
อ่า
คุณขาตอนแรกก่อนฉีดนะตรงขมับแล้วก็ตรงแก้มตอบคือมันหวังไปเลยนะเหมือนคนดัดฟันเยอะอะแล้วมันตอบ
ใช่ค่ะ ใช่ถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยดัดฟันเนี่ยจะเจอปัญหานี้บ่อยมากหรือว่าคนที่มีน้ำหนักน้อยมากๆนะคะโครงหน้าชัดมากๆนะคะจะพบเจอปัญหานี้ได้บ่อยมากๆเลย
ใช่นะคะตรงขมับเนี่ยคุณหมอก็ฉีดประมาณข้างละประมาณ1 ซีซีนะคะประมาณนี้แล้วคุณหมอก็ฉีดเกลี่ยไปทั่วใบหน้าใต้ตาเนี่ยใช้เข็มทู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เจ็บเพราะตอนแรกแทงเข็มทู่เข้าไปอ่ะก็ถามพี่เกดเนาะเจ็บไหมก็ไม่เจ็บ
ค่ะ
ไม่เจ็บค่ะ
ใช่ไม่เจ็บทุกจุดคุณหมอฉีดบล็อกยาชาให้ นะคะคุณแคตตี้บอกว่าสวยมากค่ะมีโปรโมชั่นฟิลเลอร์ไหมคะอ่ะต้องบอกก่อนพี่เกดฉีดฟิลเลอร์ของเกาหลีเนาะ
ใช่ค่ะ
ยี่ห้ออีวัวอ่ะขออนุญาตโชว์กล่องนิดนึงได้ไหมคะ จริงๆถือ7กล่องไม่ได้นะไม่มีมือจะถือ <laughs> ถืออันนี้ไปก่อน เราอ่ะมีฟิลเลอร์ทั้งหมดนะคะหลายยี่ห้อมากแต่ว่าวันนี้พี่เกดเลือกโปรของอีวัวนะคะซึ่งเป็นยี่ห้อชั้นนำของแบรนด์ค่าย
ใช่ค่ะ
LG เนาะ บริษัท LG เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นฟิลเลอร์ทางการแพทย์ที่ฉีดทำความงามได้อยู่ที่ ซีซีละ 13,900 บาทซื้อเยอะยิ่งถูกลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยการันตีเสียงดังเลยคนนี้ <laughs> เพราะว่าซื้อเยอะมันถูกลงจริงๆนะคะ confirm เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นผลลัพธ์แล้วเป็นยังไงบ้างพี่เกดตอนนี้
ว้าวมากค่ะ ไปส่องกระจกดูคือแบบ
ว้าวเนาะ
ไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะว่าแบบตัวเราอะ
เป็นเราที่รู้สึกว่าแบบดูสวยขึ้นแล้วดูไม่ตอบไม่อะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เวลาส่องกระจกรู้สึกยังไงกับหน้าตัวเองบ้างคะพี่เกด
ไม่ค่อยดีอะค่ะ
มันแห้งๆเนาะ
เวลาจะถ่ายใช่ค่ะเวลาจะถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ออกมาไม่ดีค่ะ
มันเหมือนกับมันเป็นเหลี่ยมของใบหน้าทุกจุดเนาะมันทำให้เราดูมีอายุ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูก่อน ทำจมูกคุณหมอกันไปแล้วฉีดฟิลเลอร์ด้วยเอาจริงๆนะฟิลเลอร์มันมีข้อดีคือใครไม่อยากพักฟื้นเนาะแบบเหมือนดีดนิ้วปุ๊บสวยปั๊บอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าของพี่เกดเนี่ยก็อยู่พัทยาเนาะอยู่
อืม ใช่ค่ะ
ต้องมีเข้ามากรุงเทพบ้างนะคะแต่หลักๆก็จะไม่ได้อยู่กรุงเทพเป็นหลักเนาะนะคะก็
ใช่
สะดวกสบายมากๆเลยสำหรับฉีดปุ๊บแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยเอาจริงๆนะรอยรูเข็มนี่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะ
อ่า ใช่
เนียนกริบเลยแล้วก็บางคนอยากจะรู้ว่าถ้าหน้าตอบเยอะๆทำไมไม่ฉีดไขมันไปเลยเอาจริงๆอ่ะน้ำหนักตัวพี่เกดแค่45เองเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่เกดตัวจริงตัวเล็กนิดเดียวนะคุณผู้ชม คือไขมันอ่ะไม่พอให้ดูที่จะฉีดอยู่แล้วดังนั้นน่ะฟิลเลอร์คือสิ่งที่ตอบโจทย์และดีที่สุดสำหรับพี่เกดเลย
ใช่ค่ะ
หนูขอแอบถามพี่เกดนิดนึงก่อนหน้าที่จะมาที่ธีรธรคลินิกหรือ YKJ เนี่ยรู้จักได้ยังไงคะ
รู้จักได้ทางเว็บไซต์ค่ะ
search Google แล้วเจอเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็คือจากพัทยามา
ใช่ค่ะ
ทำจมูกเนาะ
ทำจมูกกับตาพร้อมกันเลยค่ะ
ลูกสาวหมอกันเต็มตัวนะคะ
ใช่ค่ะทั้งตัวศัลยกรรมแล้วก็ตัว
ตัวฉีดด้วย
สกินด้วยนะคะ
ใช่เดี๋ยวหนูจะให้พี่เกดฝากทิ้งท้ายนิดนึงว่าถ้าเกิดคิดอยากทำศัลยกรรมหรืออยากทำความงามอะไรก็ตามทำไมต้องเลือกที่ YKJ เหมือนที่พี่เกดเลือกคะ
เพราะว่าพี่มีความมั่นใจกับฝีมือหมอกันมากค่ะ
หมอกันนี่คือที่หนึ่งเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะงานฉีดงานศัล
ใช่ค่ะ
บรรยากาศตอนฉีดนี่คุณหมอเป็นไงบ้างพอบอกว่ากลัวเข็มนี่คือมือเบาสุดๆเลยเนาะ
เบาค่ะคุณหมอมือเบามากค่ะน่ารักถามตลอดว่าเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็คิดดูนะคะถ้าไม่ดีจริงพี่เกดคงไม่กลับมาซ้ำเนอะเพราะว่าเคยทำจมูกกับตากับเราไปแล้วนะแต่ก็ยังน่ารักเนอะกลับมาทำฟิลเลอร์กับคุณหมอนะคะแล้วก็ตัวโบท็อกไปด้วยนะคะในคราวเดียวกันเลยนะคะเรียกได้ว่าถ้าไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นในฝีมือคงไม่กลับมานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ ยังไงวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เกดมากๆนะคะที่มาโชว์รูปหน้าที่เปลี่ยนนะเปลี่ยนจริงๆนะคะ
ใช่
ถ้าใครอยากเห็นว่า before after ต่างกันยังไงเดี๋ยวจะให้แอดมินทำรูปภาพ before after เปรียบเทียบชัดๆลงในคอมเมนต์ละกันเนาะจะได้เห็นชัดๆทุกมุมไปเลย
อ่า
ค่ะ
นะคะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับธีรธรคลินิกหรือ YKJ Medical Center เนาะ
ใช่ค่ะขอบพระคุณพี่เกดมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ